อ้าวสวัสดี FC ลุงป้า ทุกคนทุกท่าน สวัสดียามสายๆ โอ้วันนี้เล่นแต่สายๆเลย สิบเอ็ดโมง FC เอ้ยนี่ฝนตก ฝนตกฝนตก นอนอยู่ในถุนหนาวเลยครับ FC ตกเยอะท้องฟ้ามีแต่น้ำ ไม่กล้าเดินออกไปฮะหนาว นอนอยู่เปลที่ถุนเนี่ยให้ FC ดูนะ ขาวเล่ง ตกเยอะฟ้าแรงฝั่งแรกผมจะ ถ่ายคลิปฟ้าแรงเกินไม่กล้าถ่าย เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงโอ้ นี่ตกเยอะด้วยนี่ ดูนะฟังเสียงฝนนะ FC ตกแรงไม่แรงเยอะไม่เยอะ เนี่ยครับโอ้ เมื่อวานนี้ไม่ได้ขายสักชุดเลย FC เออ เงียบปึ๊ก วันนี้เลยไม่มีกระทะขาดเลยก็นี่ ไม่ซีเรียสฮะขายได้ไม่ได้ ขายได้ก็ดีใจขายไม่ได้ก็ต้องทำใจ เพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้คนก็ไม่ค่อยมีตังค์นะ วันนี้ขอให้ FC ลุงป้าโชคดีกันทุกคนนะครับ วันนี้วันดี วันลุ้น นะ ฝนตก ไม่มีอะไรมากก็ถ่าย FC ดู เนี่ยตกเนี่ยครับ ตกเที่ยงเที่ยงบ่ายๆขอให้หายจะมีฝนเลยฮะ ได้ขายของได้มั่ง มาตกตอนนี้หยุดไปเย็นๆตกอีกทีทีเนี้ย ต้องรอลุ้นกันเลย ขายได้ไม่ได้หายไม่หายฝน นะกลัวมองแล้วจะปลายฝนต้นหนาว ว่าฝนตกมันพัดมาตะวันออกฮะ ไม่ใช่ฝนใต้ฝนนี่ ฝนลมเย็นๆพัดมาตะวันออก เนี่ยให้ FC ดู นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ FC ฝนตกฝนตกให้มันหาย บ่ายๆเย็นๆจะตกแล้วกัน ขอให้ FC ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับเฮงๆรวยๆปังๆ บ๊ายบาย